สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูสุชาติพิบูลวรศักดิ์กันอีกครั้งนะครับในวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นการศึกษาวรรณคดีนะครับในหัวข้อหัวใจชายหนุ่มนะครับในคลิปที่สองนะครับ เมื่อนักเรียนศึกษาจบบทเรียนนี้แล้วนะครับนักเรียนจะต้องวิเคราะห์และประเมินคุณค่าด้านวรรณศิลป์ของวรรณคดีและวรรณกรรมในฐานะที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติได้นะครับและอีกประเด็นหนึ่งนะครับนักเรียนก็จะต้องสังเคราะห์ข้อคิดจากวรรณคดีและวรรณกรรมเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มบทเรียนกันเลยนะครับไป ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในคลิปที่สองนี้นะครับนักเรียนได้เรียนหัวใจชายหนุ่มในคลิปแรกกันมาแล้วนะครับเรามาทบทวนเนื้อหาพัฒนาความเข้าใจกันสักเล็กน้อยนะครับนักเรียนลองร่วมกันทบทวนเนื้อหาจากเรื่องหัวใจชายหนุ่มจากการศึกษาในคลิปการสอนหัวใจชายหนุ่มคลิปที่หนึ่งนะครับแล้วร่วมกันสรุปแผนภาพโครงเรื่องเพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจนะครับเราไปสรุปพร้อมๆกันเลยนะครับ แผนภาพความคิดที่ครูเตรียมไว้ให้นะครับนักเรียนก็จะเป็นลักษณะดังนี้นะครับ นักเรียน สรุปตัวละครที่สำคัญไหมครูหน่อยนะครับสรุปว่าฉากเป็นอย่างไรนะครับสรุปว่าปัญหาที่พบในเรื่องเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เหตุการณ์ในเรื่องนะครับเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ข้อคิดที่ได้นะครับเป็นอย่างไรครูให้นักเรียนลองทำนะครับแผนภาพความคิดนี้นะครับโดยหานะครับข้อความมาเติมในช่องว่างที่ครูขีดเส้นใต้ไว้ให้นี้นะครับในเวลาทั้งหมดสามนาทีนะครับเอาจับเวลาเลยครับ หลายคนหลายกลุ่มนะครับเสร็จก่อนเวลาด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิ่งที่เรียนได้เขียนลงไปนะครับสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้ให้หรือเปล่านะครับหัวใจชายหนุ่มนะครับนักเรียนมีตัวละครสำคัญอะไรบ้างไหนพูดดังๆเลยครับลูก อ่าก็คือมีใครครับมีประพันธ์ใช่ไหมครับมีอุไรนะครับมีกิมเนยมีพระยาตระเวนนครนะครับมีพ่อของประพันธ์นะครับจริงๆก็มีหลายตัวนะครับนะอันนี้เป็นแนวคำตอบนะครับ ต่อไปนะครับฉากของหัวใจชายหนุ่มเกิดขึ้นที่ไหนครับนักเรียน อะไรนะอ่าโอเคเก่งมากครับก็คืออะไรครับบ้านของประพันธ์นะครับในงานฤดูหนาวนะครับแล้วก็บ้านพักตากอากาศที่หัวหินนะครับจริงๆก็จะมีอีกหลายฉากเลยนะครับเช่น โรงพัฒนาการอย่างเงี้ยนะครับก็มีตั้งหลายฉากนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแนวคำตอบนะครับ ปัญหานะครับปัญหาของหัวใจชายหนุ่มมีอะไรบ้างครับลูกช่วยครูตอบหน่อย อ่าเก่งมากๆเลยนะครับก็คือปัญหาที่เป็นปัญหาหลักเนี่ยของเรื่องนี้ก็คือปัญหาที่เกี่ยวกับประพันธ์แล้วก็อุไรหลงไหลแล้วก็ประพฤติตนตามแบบวัฒนธรรมตะวันตกนะครับจนทำให้เกิดปัญหาในการใช้ชีวิตคู่นั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยนะครับเอาต่อไป เหตุการณ์ของเรื่องนะครับอันนี้จะเยอะหน่อยนะครับไหนใครตอบครูได้บ้างครับช่วยตอบกันหน่อยนะครับส่งเสียงดังๆเลย อ่าเหตุการณ์ของเรื่องนะครับเหตุการณ์แรกนะครับก็คือประพันธ์กลับมาจากอังกฤษนะครับมาอยู่ที่เมืองไทยนะครับโดยพ่อของประพันธ์เนี่ยต้องการให้ประพันธ์รับราชการจึงพาไปฝากฝังแก่ผู้ที่มีอำนาจนะครับจนในที่สุดเนี่ยเขาก็ได้เข้ารับราชการนะครับแล้วต่อจากนั้นนะครับประพันธ์ก็พบกับ แม่กิมเนยนะครับซึ่งพ่อก็ได้ทาบทามไว้เพื่อให้แต่งงานกับประพันธ์นะครับแต่ว่าประพันธ์ก็ได้ปฏิเสธไปนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ต่อมานะครับก็คือประพันธ์ก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับก็คืออุไรนะครับทั้งคู่เนี่ยชอบพอกันนะครับจึงอยู่กินด้วยกันจนอุไรท้องนะครับทั้งคู่ก็เลยต้องแต่งงานกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับแต่หลังจากที่แต่งงานแล้วเนี่ยนะครับทั้งคู่ก็มักจะทะเลาะกันนะครับเมื่ออุไรแท้งลูกนะครับเธอก็เริ่มเที่ยวเตร่แล้วก็คบหาผู้ชายหลายคนนะครับประพันธ์ก็เลยขอหย่ากับเธอ นะครับหลังจากนั้นเป็นยังไงครับ ก็คือแม่อุไรก็ไปอยู่กินกับพระยาตระเวนนครนะครับผู้ซึ่งมีภรรยาถึงเจ็ดคนนะครับอุไรก็ทนไม่ได้นะครับจึงมาขอคืนดีกับประพันธ์แต่ประพันธ์ก็ปฏิเสธเธอนะครับ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือประพันธ์ก็กลับใจเป็นคนดีนะครับตั้งใจทำงานไม่หลงไหลวัฒนธรรมตะวันตกแล้วก็สนใจผู้หญิงที่มีความเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อคิดครับนักเรียนข้อคิดจากเรื่องนี้คืออะไรไหนช่วยครูตอบหน่อย อ่ายอดเยี่ยมเลยครับข้อคิดของเรื่องนี้นะครับก็คือการรับวัฒนธรรมตะวันตกควรเลือกรับและปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของสังคมไทยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเราไม่ควรจะเลือกคู่ครองด้วยความรู้สึกฉาบฉวยนะครับ หรือว่าตัดสินคนเพียงแต่ภายนอกเท่านั้นนะครับต้องมองให้ลึกซึ้งไปถึงหัวจิตหัวใจของเขาด้วยนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับการให้เกียรติคู่ครองของตนเนี่ยไม่เอาความคิดของตนเป็นใหญ่และการปรับตัวอยู่ในการอยู่ร่วมกันในสังคมก็จะเป็นเรื่องที่ดีกับ ความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ของทุกๆคู่นั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยครับหลังจากที่นักเรียนได้สรุปเนื้อหากันไปเป็นที่ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับครูก็มีกิจกรรมนะครับให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัติดูนะครับให้นักเรียนเนี่ยนะครับลองช่วยการวิเคราะห์เนื้อหาจากเรื่องหัวใจชายหนุ่มเพื่อสะท้อนสภาพสังคมและความเป็นอยู่ของคนไทยในอดีตตามหัวข้อที่ครูกำหนดให้ดังต่อไปนี้นะครับหัวข้อแรกนะครับก็คือสภาพบ้านเมืองนะครับนักเรียนลองดูว่าสภาพบ้านเมืองเนี่ยนักเรียนวิเคราะห์ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับการแต่งกายนะครับลองวิเคราะห์กันดูนะครับและอีกหัวข้อหนึ่งนะครับก็คือการประกอบอาชีพนั่นเองนะครับอ้าวนักเรียนลองทำหัวข้อนี้นะครับกิจกรรมนี้นะครับครูให้เวลาสามหัวข้อสามนาทีครับจับเวลาครับ เสร็จหรือยังเอ่ย อ่าเสร็จแล้วนะครับหลายกลุ่มเนี่ยนะครับเสร็จเรียบร้อยก่อนเวลาด้วยซ้ำนะแสดงว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจบทเรียนนี้เป็นอย่างดีเลยนะครูเข้าใจว่านะครับนักเรียนจะต้องไปศึกษาค้นคว้ามาก่อนล่วงหน้าที่จะมาเรียนกับครูเป็นแน่แท้นะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่เรียนตอบมาเนี่ยสอดคล้องกับคำตอบที่ครูเตรียมไว้ไหมนะครับ สภาพบ้านเมืองของหัวใจชายหนุ่มเป็นยังไงครับนักเรียนไหนลองช่วยครูตอบหน่อยซิ อ่าเจ๋งมากเลยครับนักเรียน ก็คือมีความเจริญจากการรับวัฒนธรรมตะวันตกนะครับสังเกตได้จากผู้คนเนี่ยมีเริ่มที่จะมีรถยนต์ใช้แล้วมีโรงแรมแล้วก็มีโรงละครตั้งขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ผู้คนก็มักจะให้ความสำคัญกับการเข้าสังคมนะครับเพราะว่าในอดีตแรกๆรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยเนี่ยนะครับรถยนต์เรายังไม่มีใช่ไหมโรงละครเราก็ยังไม่มีโรงแรมเราก็ยังไม่มีนะครับนะแล้วก็การเข้าสังคมเราก็ยังไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สภาพสังคมในหัวใจชายหนุ่มก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากวัฒนธรรมตะวันตกนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับการแต่งกายเป็นอย่างไรการแต่งกายตอบดังๆเลยลูก อ่ายอดเยี่ยมมากเลยครับก็คืออะไรคือผู้หญิงเนี่ยจะนุ่งซิ่นอยู่บ้านใช่ไหมครับแล้วก็นิยมไว้ผมยาวมากขึ้นนะครับส่วนผู้ชายเนี่ยที่มีฐานะหรือว่ารับราชการก็จะเริ่มแต่งกายตามแบบตะวันตกนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าในสมัยที่วัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาเราก็เริ่มที่จะมีการสวมเสื้อราชปะแตนนะครับแล้วก็นุ่งใส่รองเท้านะครับสวมถุงเท้านะครับแล้วก็มีการใส่เสื้อผ้านะครับเวลาที่เราจะออกไปไหนมาไหนนะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยแรกๆในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยเราจะไม่มีการใส่เสื้อผ้ากันทั้งผู้หญิงผู้ชายเอ่อจะไม่มีการใส่เสื้อมีแต่มีแต่ใส่ตรงที่เป็นกางเกงหรือว่านุ่งซิ่นนะครับแต่ว่าในสมัยเอ่อในยุคของหัวใจชายหนุ่มเนี่ยก็มีการรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการแต่งกายนี้ขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ การประกอบอาชีพเป็นยังไงครับนักเรียน อ่าเก่งมากๆเลยครับก็คือผู้ชายเนี่ยมักจะเข้ารับราชการในพระราชสำนักเพื่อให้มีหน้ามีตาทางสังคมนะครับนอกจากนี้การประกอบอาชีพค้าขายมักไม่ได้รับความนิยมเนื่องจากเป็นอาชีพที่ไม่มียศหรือตำแหน่งเหมือนกับการรับราชการนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะครับอาชีพค้าขายเนี่ยนะเอ่อแม้ว่าจะไม่มียศไม่มีตำแหน่งเหมือนราชการแต่ก็หลายคนก็หันไปประกอบอาชีพค้าขายกันเยอะนะครับเพราะว่าสามารถที่จะเป็นเจ้านายตัวเองได้นะครับซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยอาชีพรับราชการเองก็ยังไม่ได้รับยังไม่ได้ลดความนิยมลงไปก็ยังคงได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะครับเนื่องจากเศรษฐกิจเนี่ยผันผวนใช่ไหมครับเพราะว่าการที่คนประกอบอาชีพรับราชการเนี่ยก็จะเป็น อาชีพที่ค่อนข้างมั่นคงนะครับแล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ในชีวิตบั้นปลายวัยเกษียณนั่นเองนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับครูก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนเนี่ยลองแบ่งกลุ่มนะครับร่วมกันรวบรวมค่านิยมที่ปรากฏในเรื่องหัวใจชายหนุ่มแล้วก็วิเคราะห์นะครับว่าค่านิยมนั้นเนี่ยยังมีความสำคัญอยู่หรือไม่ในสังคมไทยปัจจุบันนะครับนักเรียนทำกิจกรรมนี้นะครับหนึ่งนาทีครับจับเวลาเลยจ้ะ เสร็จกันแล้วนะครับหลายคนหลายกลุ่มนะครับแสดงว่านักเรียนเนี่ยเก่งกันมากๆเลยนะครับเริ่มเก่งกันขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เรียนกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่นักเรียนตอบเนี่ยสอดคล้องกับที่ครูเตรียมไว้ไหมนะครับค่านิยมประการแรกนะครับจากเรื่องหัวใจชายหนุ่มนะครับก็คืออะไรก็คือค่านิยมเรื่องการแต่งกายของผู้หญิงและทรงผมของผู้หญิงนั่นเองนะครับซึ่งจากเรื่องเนี่ยนะครับก็จะพบการแต่งกายโดยผู้ที่ผู้หญิงเนี่ยนิยมนุ่งซิ่นนะครับแล้วก็ไว้ผมยาวหรือว่าแต่งกายตามความนิยมในสมัยรัชกาลที่หกนั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ยค่านิยมนี้ก็ลดความสำคัญลงนะครับจะพบเห็นการแต่งกายลักษณะนี้เนี่ยในงานพิธี หรือในโอกาสที่สำคัญต่างๆนะครับหรือผู้หญิงที่ทำงานในหน่วยงานของรัฐนะครับที่ต้องแต่งกายตามนโยบายอนุรักษ์ไทยนั่นเองนะครับ ค่านิยมประการที่สองนะครับจากเรื่องหัวใจชายหนุ่มนะครับก็คือค่านิยมเกี่ยวกับการเข้ารับราชการนั่นเองนะครับ ค่านิยมนี้นะครับผู้ชายเนี่ยมักจะประกอบอาชีพรับราชการนะครับมากกว่าอาชีพค้าขายนะครับปัจจุบันผู้คนยังคงให้ความสำคัญกับการประกอบอาชีพรับราชการนะครับเพราะว่างานราชการเนี่ยมั่นคงและก็มีค่าตอบแทนที่สม่ำเสมอแม้วัยเกษียณนะครับส่วนการประกอบอาชีพค้าขายก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเนื่องจากปัจจุบันมีช่องทางการค้าขายที่หลากหลายนะครับเช่นการขายสินค้าออนไลน์นะครับทำให้มีความสะดวกสบายในการแลกเปลี่ยนสินค้ากันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับค่านิยมข้อที่สามนะครับก็คือค่านิยมเกี่ยวกับการเข้าสังคมนะครับการเต้นรำหรือว่าการสังสรรค์นะครับซึ่งค่านิยมลักษณะนี้เนี่ยปัจจุบันก็มีความสำคัญมากขึ้นนะครับเพราะว่ากระแสโลกาภิวัตน์ที่วัฒนธรรมตะวันตกแพร่หลายเข้ามาจากการเดินทางท่องเที่ยวของชาวต่างชาตินะครับรวมถึงการพบปะสังสรรค์ของคนไทยในเทศกาลวันหยุดต่างๆตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับค่านิยมข้อที่สี่นะครับก็คือค่านิยมเกี่ยวกับการคบหากันของหญิงชายนะครับค่านิยมข้อนี้นะครับก็คือจากการที่คบหากันของหญิงชายเนี่ยจะมีความฉาบฉวยนะครับโดยทำความรู้จักกันเพียงไม่นานนะครับก็ไปอยู่กินแล้วก็แต่งงานกันนะครับทำให้เกิดปัญหาการหย่าร้างตามมานะครับปัจจุบันก็ยังพบค่านิยมดังกล่าวนะครับเพราะว่าชายหญิงสามารถที่จะพบเจอกันได้ง่ายขึ้นนั่นเองใช่ไหมครับผ่านช่องทางออนไลน์เอ่ยนะครับแล้วก็การรักเดียวใจเดียวกันเนี่ยก็มีน้อยลงนะครับส่งผลให้ชีวิตคู่เนี่ยยุติความสัมพันธ์กันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ค่านิยมต่อมานะครับก็คือค่านิยมเกี่ยวกับการมีภรรยาหลายคนนะครับ ค่านิยมนี้นะครับจากเรื่องเนี่ยค่านิยมเกี่ยวกับผู้ชายที่มีภรรยาหลายคนเนี่ยนะครับยังคงได้รับการยอมรับและไม่ถือเป็นเรื่องผิดศีลธรรมนะครับปัจจุบันก็ยังคงพบปัญหาผู้ชายที่มีภรรยาหลายคนแต่ลดน้อยลงจากอดีตบ้างนะครับเนื่องจากคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่สนับสนุนค่านิยมดังกล่าวนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับค่านิยมข้อที่หกครับก็คือค่านิยมเกี่ยวกับการคลุมถุงชนนะครับค่านิยมข้อนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยมีน้อยลงละนะครับเพราะว่าเนื่องจากครอบครัวให้อิสระนะครับลูกในการเลือกคู่ครองมากขึ้นนะครับพ่อแม่อาจจะเพียงให้คำแนะนำนะครับหรือว่าช่วยกลั่นกรองชีวิตคู่ของลูกตนได้บ้างนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของลูกนะครับเพื่อต้องการให้ลูกเนี่ยมีความสุขที่สุดนั่นเองนะครับกิจกรรมต่อไปนะครับนักเรียนครูก็จะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนลองทำดูนะครับเกี่ยวกับการ กระตุ้นครุ่นคิดนะครับพินิจวรรณกรรมนะครับนักเรียนร่วมกันวิเคราะห์คุณค่าจากเรื่องหัวใจชายหนุ่มตามหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับหัวข้อที่หนึ่งนะครับก็คือคุณค่าด้านแนวคิดนะครับแล้วก็หัวข้อที่สองก็คือคุณค่าด้านเนื้อหานะครับ ครูให้เวลานักเรียนทำกิจกรรมนี้นะครับ สองนาทีนะครับเอาจับเวลาเลยครับ เสร็จหรือยังเอ่ย อ่าหลายคนนะครับเสร็จก่อนเวลานะครับหลายคนก็ยังใกล้เสร็จแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่เรียนได้วิเคราะห์กันมาเนี่ยนะครับสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูได้เตรียมไว้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ คุณค่าด้านแนวคิดนะครับที่ปรากฏในเรื่องหัวใจชายหนุ่มนะครับมีอะไรบ้างนักเรียนช่วยครูตอบหน่อย อ่าเก่งเก่งกันมากๆเลยนะครับก็คืออะไรครับวรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยต้องการนำเสนอปัญหาที่เกิดจากการรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาใช้ในสังคมไทยนะครับโดยที่ไม่ปรับให้สอดคล้องกับความเป็นไทยซึ่งสะท้อนผ่านตัวละครเอกในเรื่องก็คือประพันธ์กับอุไรนั่นเองนะครับ ส่วนคุณค่าด้านเนื้อหาครับนักเรียนมีอะไรบ้างครับช่วยครูตอบดังๆเลย ยอดเยี่ยมเลยครับก็คืออะไรครับลูกคือหัวใจชายหนุ่มเนี่ยมีเนื้อหาที่ให้ความรู้นะครับแง่คิดที่สะท้อนสภาพสังคมในอดีตหลายประการนะครับเช่นค่านิยมต่างๆนะครับของคนไทยในสังคมไทยนะครับแล้วก็การรับวัฒนธรรมต่างชาติเนี่ยเข้ามาในไทยนะครับนอกจากความรู้ดังกล่าวแล้วหัวใจชายหนุ่มเนี่ยยังให้ข้อคิดอีกหลายประการด้วยนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับนักเรียนครูก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนลองทำนะครับว่านักเรียนเนี่ยได้ข้อคิดอะไรบ้างนะครับจากการศึกษาเรื่องหัวใจชายหนุ่มครับนักเรียนลองทำกิจกรรมนี้นะครับครูให้เวลาสองนาทีครับจับเวลาครับ อ่ายอดเยี่ยมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่นักเรียนได้วิเคราะห์ข้อคิดมาเนี่ยนะครับสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูได้เตรียมไว้หรือเปล่า เอาไปดูกันเลยนะครับข้อคิดประการแรกนะครับจากเรื่องหัวใจชายหนุ่มนะครับก็คือการใช้เสรีภาพอย่างไม่เหมาะสมซึ่งเป็นผลมาจากการรับวัฒนธรรมตะวันตกมาใช้ในทางที่ผิดนะครับ ข้อสองนะครับการเลือกคู่ครองควรใช้เวลาในการทำความรู้จักให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับไม่ควรมองแต่รูปลักษณ์ภายนอกเพียงผิวเผินเท่านั้นนะครับ ข้อสามนะครับการปรับตัวอยู่ร่วมกันไม่ยึดถือความคิดของตนเองแต่ฝ่ายเดียวต้องเข้าใจและให้อภัยกันนะครับชีวิตคู่มันถึงจะอยู่ด้วยกัน อยู่รอดตลอดรอดฝั่งนั่นเองนะครับข้อที่สี่นะครับคนไทยจะต้องภูมิใจในวัฒนธรรมและความเป็นไทยนะครับไม่ดูถูกวัฒนธรรมของตนเองนะครับใครได้แบบนี้นะครับเก่งมากๆเลยนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับนักเรียนนะครับลองร่วมกันวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์จากเรื่องหัวใจชายหนุ่มโดยปฏิบัติกิจกรรมดังต่อไปนี้นะครับ
นักเรียนช่วยกันบอกความหมายของคำภาษาต่างประเทศที่ปรากฏในเนื้อเรื่องหัวใจชายหนุ่มต่อไปนี้นะครับ แต่สงสารหล่อนจะต้องไปตกอยู่ในหมู่คนอันศิวิไล จะทนทานไม่ไหว อันศิวิไลคืออะไรครับนักเรียน อ่าเก่งมากๆเลยนะครับก็คือความไร้อารยธรรมหรือว่าความไม่เจริญนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ แต่ฉันเข้าถึงกรุงเทพแล้วยังไม่ได้พบผู้หญิงที่ต้องตาเลยจนทำให้นึกว่าจะต้องเลยเป็น bachelor เสียกระมัง นักเรียนคิดว่า bachelor เนี่ยแปลว่าอะไรครับลูก อ่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ bachelor ก็คือชายโสดหรือว่าหนุ่มโสดนั่นเองนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับในกรุงเทพนี้ข้อเสียสำคัญที่หาที่เที่ยวยากจริงๆเพราะขาด รีสอร์ท และโรงละครดีๆอย่างลอนดอน นักเรียนคิดว่าคำว่ารีสอร์ทเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรครับ ตอบได้ไหมลูก อ่าสุดยอดเลยนะครับก็คือรีสอร์ทเนี่ยก็แปลว่าร้านอาหารหรือว่าภัตตาคารนั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยครับนักเรียน
นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์ข้อความต่อไปนี้นะครับว่าปรากฏลักษณะของการใช้สำนวนภาษาอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ข้อหนึ่ง รวมความก็เป็นอันว่าหล่อนคงเห็นชอบตามสุภาษิตอังกฤษว่าขนมปังครึ่งก้อนยังดีกว่าไม่มีเลยนักเรียนคิดว่าตัวสีแดงเนี่ยมันแปลความหมายได้ว่าอย่างไรช่วยครูตอบหน่อยเร็วลูก เออเก่งกันมากๆเลยครับขนมปังครึ่งก้อนยังดีกว่าไม่มีเลยแปลว่าอะไรลูกเป็นการใช้สำนวนที่มาจากสำนวนภาษา อังกฤษหรือว่าสำนวนภาษาต่างประเทศนะครับที่ว่า half a loaf is better than none นะครับก็หมายถึงแม้จะไม่มีสิ่งใดอย่างสมบูรณ์แต่การพอมีอยู่บ้างก็ย่อมดีกว่าการที่ไม่มีสิ่งนั้นเอาซะเลยนั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยครับนักเรียน ต่อไปข้อสองอย่าให้ลืมสุภาษิตอังกฤษที่ว่าเมฆทุกก้อนมีซับในเป็นเงินนักเรียนคิดว่าเมฆทุกก้อนมีซับในเป็นเงินเนี่ยแปลว่าอะไรลูกช่วยครูตอบหน่อย อะไรนะดังๆซิไม่ได้ยินเลยเออยอดเยี่ยมเลยครับแปลว่าอะไรครับก็มาจากสำนวนภาษาต่างประเทศอีกเช่นเดียวกันนะครับมาจากสำนวนภาษาอังกฤษนะครับที่ว่า every cloud has a silver lining นะครับก็หมายถึงสิ่งที่ดีหรือความสุขยังพอมีอยู่บ้างท่ามกลางความทุกข์หรืออุปสรรคต่างๆนั่นเองนะครับยอดเยี่ยมเลยครับ จากกิจกรรมที่ผ่านมานะครับนักเรียนนักเรียนสามารถวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์ได้ว่าอย่างไรครับช่วยครูตอบหน่อยครับ ว่ายังไง อ่าเก่งกันทุกคนเลยนะครับทุกคนเนี่ยแสดงว่ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการวิเคราะห์คุณค่านะครับของการอ่านวรรณคดีกันมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำตอบที่เรียนตอบมาเนี่ยสอดคล้องกับที่ครูเตรียมไว้หรือเปล่านะครับจากเรื่องหัวใจชายหนุ่มนะครับพบการใช้คำทับศัพท์นะครับแล้วก็สำนวนภาษาต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะครับซึ่งมีความสอดคล้องกับตัวละครเอกนะครับที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะครับทำให้เนื้อเรื่องและตัวละครเนี่ยดูสมจริงนอกจากนี้นะครับการใช้คำทับศัพท์เนี่ย ก็แสดงให้เห็นว่าวัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยมีอิทธิพลต่อการใช้ภาษาไทยซึ่งเป็นลักษณะเด่นของเรื่องนี้นั่นเองนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับลูกศิษย์ครูทุกคนนักเรียนลองช่วยกันวิเคราะห์โวหารภาพพจน์นะครับที่ปรากฏจากข้อความต่อไปนี้ให้ครูหน่อยนะครับ อ่ะข้อความแรกนะครับหล่อนราวกับดวงไฟที่มีตัวแมลงบินว่อนอยู่นักเรียนคิดว่าข้อความนี้ปรากฏโวหารภาพพจน์อะไรตอบดังๆเลยครับพร้อมกันเลยลูก อ่าง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับก็คืออะไรครับ
คืออุปมานั่นเองนะครับ เพราะว่ามีการเปรียบเทียบความโดดเด่นของแม่อุไรเป็นดวงไฟ และเปรียบเทียบผู้ชายที่สนใจเธอเหมือนแมลงที่จะบินมาตอมดวงไฟนั่นเองนะครับ
เอามาดูข้อต่อมานะครับ ข้อสองแต่แต่งเครื่องเพชรมากเหลือเกินมีอะไรต่อมีอะไรห้อย แขวนและติดพรุงพรังไปทั้งตัวจนราวกับต้นคริสต์มาสนักเรียนคิดว่าข้อความนี้นะครับมีโวหารภาพพจน์ประเภทใดซ่อนอยู่ ตอบครูหน่อยครับไม่ยากเลยครับนักเรียน อ่าเก่งมากๆเลยนะครับก็คืออะไรครับคืออุปมาเช่นกันนะครับเพราะว่ามีการเปรียบเทียบการใส่เครื่องเพชรจำนวนมากของแม่กิมเนยเหมือนกับต้นคริสต์มาสนั่นเองนะครับหลังจากที่นักเรียนนะครับได้ศึกษาเกี่ยวกับคุณค่านะครับด้านวรรณศิลป์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราสามารถที่จะสรุปความรู้เกี่ยวกับคุณค่าด้านวรรณศิลป์ที่เรียนได้ศึกษาไปว่าอย่างไรนะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงใช้กลวิธีนำเสนอในรูปแบบของจดหมายนะครับทำให้ผู้อ่านมีความรู้สึกเหมือนได้รับรู้เรื่องราวจากการบอกเล่าของประพันธ์เองนะครับรวมทั้งการใช้ภาษาที่มีทั้งคำทับศัพท์และคำแสลงสำนวนภาษาต่างประเทศซึ่งสอดคล้องกับลักษณะนิสัยและภูมิหลังของตัวละครทำให้เรื่องราวมีความสมจริง และผู้อ่านรู้สึกใกล้ชิดกับตัวละครนะครับรับรู้ความรู้สึกและทัศนะของตัวละครได้อย่างชัดเจนนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการใช้วหารเปรียบเทียบเพื่อให้ผู้อ่านเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยนะครับต่อไปนะครับนักเรียนครูก็มีกิจกรรมนะครับมาให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัติเพิ่มพูนทักษะความรู้นะครับเกี่ยวกับวรรณคดีเรื่องหัวใจชายหนุ่มนะครับให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์พฤติกรรมของตัวละครจากเรื่องหัวใจชายหนุ่มกับพฤติกรรมของคนในสังคมปัจจุบันนะครับว่าเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับและพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยส่งผลต่อผู้ปฏิบัติหรือต่อสังคมอย่างไรจากนั้นเนี่ยนำผลการวิเคราะห์มาเขียนโครงเรื่องเพื่อเขียนเล่าเรื่องราวผ่านจดหมายส่วนตัวนะครับ เมื่อนักเรียนได้โครงเรื่องแล้วนะครับนักเรียนแต่ละคนเนี่ยก็เขียนจดหมายส่วนตัวของตนเองนะครับถึงเพื่อนหรือว่าญาติเนี่ยหนึ่งฉบับนะครับความยาวหนึ่งหน้ากระดาษนะครับเพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่สะท้อนพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันที่ส่งผลดีหรือผลเสียต่อตนเองและสังคม นะครับ โดยที่ครูจะมีประเด็นในการประเมินนะครับดังต่อไปนี้นะครับ ถ้านักเรียนสามารถวิเคราะห์พฤติกรรมของคนรุ่นใหม่ในสังคมปัจจุบันมาเขียนจดหมายถ่ายทอดเนื้อหาที่สะท้อนให้เห็นถึงผลดีหรือผลเสียต่อตนเองและสังคมได้ครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์นักเรียนก็เอาไปเลยนะครับคะแนนเต็มนะครับในส่วนนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับถ้านักเรียนเขียนเรียบเรียงเนื้อหาจดหมายได้อย่างมีเอกภาพสัมพันธภาพและก็สาระภาพเนี่ยนักเรียนก็เอาคะแนนส่วนนี้ไปเลยเต็มนะครับ ถ้านักเรียนเขียนจดหมายได้ตรงตามคำสั่งสะอาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถูกต้องตามรูปแบบของจดหมายนักเรียนก็รับคะแนนเต็มตรงส่วนนี้ไปเลยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับถ้านักเรียนเรียบเรียงถ้อยคำภาษาได้ถูกต้องเหมาะสมและก็สละสลวยนะครับนักเรียนก็รับคะแนนส่วนนี้เต็มไปเลยถ้านักเรียนเขียนได้ครบถ้วนนะครับทั้งสี่ส่วนแล้วก็สมบูรณ์มีประสิทธิภาพเนี่ยนักเรียนก็รับคะแนนเต็มไปเลยในกิจกรรมนี้นะครับต่อไปนะครับเมื่อนักเรียนได้เขียนจดหมายเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อเป็นการเพิ่มพูนนะครับทักษะในการสื่อสารหรือว่านำเสนอผลงานของนักเรียนเนี่ยนะครับครูก็จะมีกิจกรรมนะครับให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัติต่อไปนะครับก็คือว่าให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยนำผลงานจดหมายที่เขียนเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับไปแลกเปลี่ยนกันอ่านกับเพื่อนนะครับจากนั้นเนี่ยมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนักเรียนและครูร่วมกันวิจารณ์และแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเหมาะสมของเนื้อหานะครับพร้อมทั้งเสนอแนะการพัฒนาและปรับปรุงให้สมบูรณ์ ปรับปรุงผลงานให้สมบูรณ์ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อให้ผลงานของนักเรียนเนี่ยมันมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับครูก็จะให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยนำจดหมายของตนเองนะครับมาปรับปรุงให้สมบูรณ์นะครับแล้วก็นำไปเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์นะครับเช่น Facebook Twitter นะครับหรือว่าอื่นๆตามความเหมาะสมนะครับเพื่อให้ผู้อ่านที่สนใจนำไปอ่านแล้วก็ตระหนักถึงพฤติกรรมที่ส่งผลดีหรือผลเสียต่อสังคมนะครับรวมถึงสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมต่อไปด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนสำหรับบทเรียนเรื่องหัวใจชายหนุ่มที่เรียนได้ศึกษาไปครบถ้วนแล้วทั้งสองคลิปนะครับครูหวังว่าสิ่งที่ครูได้นำเสนอไปนะครับนักเรียนจะได้นำความรู้นะครับไปใช้ในการเรียนนะครับได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับแล้วหวังว่านะครับนักเรียนจะมาพบกับครูได้ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย